จนหมดใจ
เปลี่ยนฝั่งก่อนครับไม่ถนัด อันนี้เป็นของพี่กวางไปเลยแล้วกันนะ กันใช้ ดูแลว่าใช้อะไรช่วยเราจะใช้ขา ของยีราฟ เออ ให้ขายีราฟหนีบเหยียบไว้ก่อน
ที่ฉันคอยถามเธอบ่อยๆห่วงใยและส่งข้อความบ่อยๆถามว่าเธอเป็นอย่างไร เธออยู่ที่ไหน ในวันนี้เธอทำไร มีไหมเธอกินอะไรบ้างหรือยัง
อืมไกลๆกันนะ
ที่ฉันมารบกวนบ่อยๆอยากให้เธอเข้าใจสักหน่อยไม่ต้องการอะไร แค่คนที่คอยห่วง ห่วงเธอตรงนี้ที่ไกลๆไม่ได้หวังเข้าไปใกล้เธอมากกว่านี้ ที่อยากรู้ว่าเธอ ทำอะไร ที่อยากรู้ว่าเธอ อยู่ที่ใดแค่ถามให้พออุ่นใจ ทุกคนมันอดห่วงไม่ได้ จริงๆแค่ได้คอยเฝ้ามองบ่อยๆเห็นรอยยิ้มของเธอสักหน่อยฉันก็พอชื่นใจ เธอจะรู้หรือเปล่า ว่าทุกๆเรื่องราว มันทำให้คนคนหนึ่งยิ้มได้ ที่อยากรู้ว่าเธอ ทำอะไร ที่อยากรู้ว่าเธอ อยู่ที่ใดแค่ถามให้พออุ่นใจ ทุกคนมันอดห่วงไม่
เสร็จแล้วครับ
ที่อยากรู้ว่าเธอ ทำอะไร
ใช่ ให้
รู้ว่า
ยีราฟเหยียบ
อยู่ที่ใด ก็คนมันอดห่วงไม่ได้ ไม่สำคัญว่าเธอ อยู่กับใคร แค่ได้เห็นเธอยิ้ม
เบี้ยวไหม ไม่เบี้ยวครับ เพราะว่าเราตัดตามรอย รอยที่มันจำไงกันก็เลยมันก็เลยไม่เบี้ยว
ไม่เคยจะต้องการ จริงๆ
ใครที่กำลังรอเสื้ออยู่นะครับ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
ที่อยากรู้ว่าเธอ ทำอะไร ที่อยากรู้ว่าเธอ อยู่ที่ใดแค่ถามให้พออุ่นใจ ก็คนมันอดห่วงไม่ได้ จริงๆ
ไม่มีถ่ายครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็ นั่นแหละครับ ยังไม่มี ข่าวดีเหรอครับ เดี๋ยวไว้บอกนะครับ ที่จริงไม่ได้ลืมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะบอก แต่ว่า ยังไม่ได้บอกครับ ซีรีส์ยังไม่ปิดกล้องครับ ซีรีส์ถ่ายไปแค่สิบสองคิวเอง สิบสอง สิบสามคิวเองครับ ถ้าคนที่ยังไม่มีก็ นั่นนะครับ ปีนี้เหรอครับ ยังไม่รู้เลยครับว่าจะไปเล่นน้ำที่ไหน ได้ครับ อ๋อ แต่ว่าวันที่สิบเอ็ดนะครับ กันไป King Power อย่าลืมนะครับ กันไปเล่นที่ King Power ไปแล้วดีกว่าครับ สำหรับใครที่ได้เสื้อแล้วนะครับ แล้วถ้ามันยาวเกินก็ตัดได้นะจ๊ะ บ๊ายบาย เจอกันครับ